สามารถรับชมได้ทุกวัย
และนี่คือรายการวาไรตี้ที่แซ่บสุดในสามโลกสามแซ่บ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชมพู่
ว่า
ถามเลยว่าเธอเวลาเธอเป็นนางเอกนี่ใช่ไหมเวลาไปไหนมาไหนนี่เธอต้องมีแบบบอดี้การ์ดนะประกบซ้ายขวาอะไรเงี้ย
ไม่ต้องขนาดนั้นมั้งเจ้
มีนักแสดงสาวคนหนึ่งนะมีบอดี้การ์ดส่วนตัวค่ะคุณตามตลอด
แถมนะดาราคนนี้นะก็มีบอดี้การ์ดเป็นนายตำรวจที่หล่อมาก หล่อจนน่าอิจฉาอยากมีอย่างนี้มาตามบ้าง
อ่ะ ถ้าจะอิจฉานางขนาดนั้นนะคะไปพบกับพวกเขาเลยดีกว่าค่ะขอต้อนรับนะคะบอยปกรณ์คิมเบอร์ลี่น็อตวรฤทธิ์และหยาดทิพย์ราชปาวจากละครเรื่องนางร้ายที่รักค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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 
feedback ละครเป็นยังไงบ้าง
เออ
คนห้วนนี่เลยฮะ โอเคโอเค
เล่าให้ฟังหน่อย
ให้เพลงนางเอกตอบก่อนแล้วกัน
ครับผมก็ดีครับคือเราก็หวังเหมือนกันนะออกมาว่าคนดูจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยคนดูเขาบอกว่าเออดูสนุกมีหลายรสชาติแล้วก็ดูน่าติดตามอะไรเงี้ยครับ
เขาคิดไหมว่าคุณเป็นตำรวจเอ๊ะหรือว่าคุณควรจะเป็นโจรดีหรืออะไร
ผมเป็นตำรวจมาหลายเรื่องแล้วพี่แม่
จริงป่ะ
ใช่ฮะ
เหรอคิดว่าเป็นโจรมาโดยตลอดเลย อ่ะส่วนคิดว่าไง feedback เป็นไงคะ
ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยค่ะก็แต่ละอาทิตย์ผ่านไปทุกคนก็จะแบบว่าเอ้ยอยากดูต่ออะไรอย่างนี้ค่ะว่า
เขาบอกไหมว่าเฮ้ยแบบคุณในเรื่องคุณร้ายมากคุณแบบวีนเหวี่ยงมากบ่นนู่นนี่ตลอดเวลาเลยเนี่ย
มีคนถามว่าจะเหวี่ยงน้อยลงไหมอะไรอย่างนี้เพราะว่าตั้งแต่เปิดมาคือเหวี่ยงแล้วอะค่ะ
ของหยาดก็ก็ดีค่ะก็คนก็จะแบบถามตลอดเลยว่าสรุปเป็นคนดีหรือคนไม่ดี
เออมองไม่ออก
เพราะว่าเขาเขาก็บอกว่า คือทำไมมันดีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันไม่น่าใช่
ดีๆทั้งนั้น
นี่เป็นการพลิกบทบาทของคุณเลย
ใช่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่คุณเล่นเป็น
ครั้งแรกเลยครับครั้งแรกเลยครับผมก็เห็นพี่ม้าเป็นไอดอลฮะ
บ้าไม่เกี่ยวกันเราไม่ได้เป็นแนวนั้นเราไม่ได้เป็นแนวสวยงามเราเป็นแนวน่ากลัว
แล้วพี่ม้าเป็นแนวอะไร
สวยงาม
ของแม่เป็นสายสวยงาม
นึกว่าแนวตะเข็บชายแดน
สวย มันเป็นอย่างนี้
ฟ้องพ่อไหม
ฟ้องพ่อพ่อมันบอกมันก็เป็นอย่างนี้อย่าไปเล่นกับมัน
ไม่แต่คนในกองเขาบอกว่าพี่น็อตเล่นเหมือนมากคือมากเลยนะ
พยายามเต็มที่ครับผมก็ศึกษาจากจากคนรอบข้างที่เป็นนะครับผมคนในกองเยอะไม่ว่าจะเป็นพี่บ๊อบเบิลอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าช่างหน้าช่างผม
คนก็คอยสังเกตเขา
แรกๆถามเลยครับพอหลังๆก็พลิ้วแล้วฮะ
พี่น็อตถามนี่ด้วยไม่ใช่หรอพวกศัพท์อะ
เออใช่หาคำศัพท์แปลกๆ
เหมือนบทเขาเขียนมาแค่นี้พี่น็อตจะไปถาม
อุทานอะไร
มันควรจะแบบเติมอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีศัพท์ใหม่ๆมา
หลังๆนี่แรดพลิ้วเลยฮะ
แรดพลิ้ว
พลิ้วมาก
เล่นละเผินเล่นละเผิน
เติมบทเองพี่น็อตจะดีเหรอวะอะไรอย่างเงี้ย
เอาหน่าเล่นกับพี่เชื่อพี่
แต่ว่าพี่น็อตเนี่ยเวลาถ้าเกิดเล่นฉากในบ้านนี่จะแบบ
เต็มที่
จัดหนักมาเต็มที่แต่สมมติถ่ายนอกสถานที่เช่นไปถ่ายโรงพยาบาลอย่างงี้
จะเป็นไง
บอก เดินเร็วเดินเร็วแค่ชุดกูอายแล้วเนี่ย
คือไม่กล้าออกไปไหนอ่ะอยู่ในห้องแต่งตัวเอาถ่ายยังถ่ายยังถ่ายไปเดี๋ยวค่อยมาใส่ที่ที่หน้าเส้นเลยใส่ปุ๊บเอาเล่นเล่นเร็วเร็ว
อันนั้นก็เป็นชีวิตของเขานะคะคุณแต่ Kimberley ก็อย่างที่บอกคือ คุณต้องเล่นร้ายมาตลอดเรื่องเลยอ่ะเพราะละครเป็นนางร้ายที่รักใช่ไหมการเล่นเป็นนางร้ายมาตลอดมันยากไหม
มันจะยากตรงที่ตอนที่เล่นละครซ้อนละครอีกทีนะคะมันจะต้องแบบร้ายใส่พี่หยาดต้องเป็นนางร้ายจริงๆเลยค่ะแบบฉันจะฆ่าแกอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องทำหน้าแบบจิกอะไรอย่างงี้
เวลาสาดน้ำพี่นี่สาดแรงมาก
อ้าวนี่ไง
คือจริงๆสาดนิดเดียวก็ได้อะคิมมาแบบโค้ม
ไม่ใช่จริงๆแล้วพี่ป๊อกอะบอกว่า พี่ป๊อกบอกว่าเดี๋ยวจัดการให้ห้าสี่สามสองพี่ป๊อกถอย โดนพี่หยาดเต็ม
ๆนี่ไงมันมีการหักหลังกันเกิดขึ้นเออแต่การที่เล่นร้ายๆมันดีไหมมันปลดปล่อยไหมมันสนุกสนานไหม
มันก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
มันได้เอาแบบชีวิตจริงมาใช้บ้าง
ชีวิตจริงอะไร
นี่ไงบอยปกรณ์ผู้รู้ทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องของตัวเอง เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวพอพูดเรื่องมันนะมันเงียบกิ๊บเลยคอยดู หยาดบอกว่าคุณร้ายแบบว่าที่ตอนแรกคุณก็มาเงียบๆเลยดีเงียบๆของคุณเลยแต่สุดท้ายคุณจะแบบร้ายจิตๆอ่ะมันยังไง
ตอนแรกหยาดก็งงเหมือนกันนะว่าคนเรามันจะมีบุคลิกสองขั้วได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
ต่อหน้าคนอื่น
ไบโพล่าเหรอ
เออแบบต่อหน้าคนอื่นนี่ดีมากเลยอ่ะดีแบบหวานหวานอะไรเงี้ยพออีกมุมนึงอีกขั้วนึงก็แบบทำไมมันช่างโหดร้ายขนาดนี้
พูดถึงพระเอกดีกว่าเขาบอกว่ารับบทหนักสุดเลย
ธรรมดาแล้วฉากที่พระเอกนุ่มอุ้มนางเอกมันมีเป็นปกติเกือบทุกๆเรื่องอยู่แล้วนะแต่ว่าเรื่องนี้คือไม่แน่ใจว่าทำไมเหมือนกันแต่ว่ามันมีฉากที่ผมอุ้ม Kimberley เยอะมาก
เยอะมาก
นางพิการเหรอ
คือแล้วแบบเกือบเกือบทุกฉากเนี่ยจะเป็นฉากที่แบบ Kimberley สลบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบต้องทิ้งตัวหนักๆเงี้ย
ทิ้งตัวลงไป
แล้วต้องอุ้มจากพื้นอย่างเงี้ยจังหวะจังหวะเจอขึ้นมาอย่างเงี้ย
เจอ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 คุณก็ต้องแบบ take แล้ว
เอามาพักก่อนไงพักที่ข่าวพักที่ข่าวเอ้ยฉันตัวหนักเหมือนกันเข้าใจส่วนมากผู้ชายทำเนี่ย
ไม่แต่เขาจะไม่ชอบไม่ชอบให้มีหน้าแบบ
ออกไม่ได้ต้องแบบสบาย
ๆมีภาพมาให้ดูประกอบการอธิบายด้วยค่ะ
ทำไมเสียงเอื้อวะ
เออเซ่ด้วยอ่ะ
เดินลำบากมาก
มันดูทุลักทุเล
นะ คุณเถอะ
ขึ้นมาโอ้โหนี่ทีหลังเลยอย่าออกนะโอ้ยหลังเลยอะไรคิดนะ
อยากให้ทุกคนได้ลองให้กินขี่อยากให้ทุกคนได้ลองให้กินขี่
ทีหลัง
ไม่มีซีนไหนที่หนักเท่าซีนนี้ไม่มีซีนไหนที่หนักเท่าซีนนี้
อ๋อผมจำได้แล้วมีอันนึงที่มาบอกผมว่าถ้าเกิดอุ้มฉากตอนเช้าอ่ะจะดี
เพราะเพราะ
ยังไม่กินข้าว
ถ้าตอนเย็นจะเต็มแล้ว
ตัวจะเบาตัวจะเบา
ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่ามันจะต่างอะไรกันขนาดนั้นอะไร
แต่พอได้ได้ลอง
จริงใช่หลังมื้อเที่ยงนาง
ซัดเต็ม
หนักมาก
อ๋อนางจะเพิ่มน้ำหนัก
ถูกต้อง
คือตอนเช้ามีแค่ของเมื่อวานไงถ้าหลังเที่ยงมีของวันนี้ด้วย
รวมกัน เดี๋ยวเดี๋ยวหมากเคยบ่นไหมหมากเคยบ่นไหม
ไม่เคยเลย
นี่ หมากเขาไม่เคยบ่นเลย
ไม่แข็งแรงอะทีเราอะ
อุ้มอะไรก็บอกไม่มีหนักเหนือกอะไรเลย
ทีเดียว
นี่
นี่เทคแรกแบบอุ๊ยหล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อหมากทีเดียวได้เลย
เออ
ก็เห็นเคยทำตกทะลงตกทะเลอะไรกันนี่อุ้มไม่เคยทำตกเลยนะเฟ้ย
เออจริงด้วยอ๋อเหรอมีการอุ้มทำตกเลยเหรอ
เรื่องที่แล้วเรื่องที่แล้ว
ให้หินหินมันเยอะค่ะ
อ๋อมันเดินลำบาก
ปกป้องปกป้อง
แหมมันผิดกันมันผิดกัน
เสียงว่าบอยเนี่ยแกล้งคิมจนคิมเนี่ยหลอนเอาไปนอนละเมอเลยจริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
จริงเหรอ
ชอบถ่ายรูปตอนเรานอนนะคะและทุกครั้งเลยที่เราหลับตาซึ่งมีน้อยนะคะเขาก็จะแบบเสยอะไร
ถ่ายเสยอย่างนี้ใช่ไหมเธอเป็นคนชอบถ่ายผู้หญิงอย่างนี้แล้วเธอก็ไปลงไอจี
คือคิมเบอร์ลี่เขาชอบบอกผมไงฉันเนี่ยเป็นคนที่สวยทุกมุมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ฉันก็เข้าใจ เพราะว่าถ้าฉันเดินแบบนี้ฉันก็แบบว่าไม่อยากจะเดิน
นี่ก็ดูไม่ออกนะว่าเป็นคิม
ใช่
แต่ว่านางก็มีเอาคืนเหมือนกันนะแบบบุญ
อย่างเงี้ย
โอ้
โห
หายกันละ
หายกันละโดนเหมือนกัน
แต่คือคิมเบอร์ลี่เป็นเป็นนางเอกคนเดียวที่เวลาผมแกล้งแล้วเขาจะเอาคืนผม
ฉันชอบอันนี้
คืออะไรอ่ะ เฮ้ยบอยปกรณ์ใส่ถุงเท้าอย่างนี้เลยเหรอ
ถุงเท้ากองครับมันขาด
ไม่ใช่ของคุณเองเหรอ
ตรงยกคิมอะไร
ไม่ใช่ของผม
นอกจากรูปมี วี ที อาร์ ให้ชมด้วยค่ะ
เฮ้ยมันขนาดนั้น
เออเออ
ชัดเจนมาก
ไม่ลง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 เก็บไว้เฉยเฉย
ไม่มีทางอ่ะ
เก็บไว้เฉยเก็บไว้เก็บไว้เป็นแบบ เก็บไว้เป็น ของวันเกิด มีหน้ามีหน้า
อันนี้ก็ถ่ายแล้วใช่ไหม
อะไร
อะไร
ได้ยินเสียง
ฮะ
ได้ยินเสียง record
หลับสบายปะ
คือ
ไม่
ระแวงเหรอหรือว่าอะไร
หกหัวหรือว่าพอปวดท้อง
<laughs>
ยังรีบเสียง record เปล่า
อัดคลิปพี่บอยมาได้ หนูแบบรู้สึกเป็นผู้ชนะเลยอ่ะและคลิปนี้เด็ดมากๆจริงๆตอนนี้พี่บอยทำทุกอย่างที่คิมสั่งหมดเลย แต่ก็ยอมทำทุกอย่าง
ไม่เคยเทียบทำให้ใครเลยเนี่ย
อุ้มหน่อยว่า ต้องเอา เฮ้ยเสียงคนนะ เฮ้ยเสียงคนดังมากอะ
เดี๋ยวฟังนี้ฟังนี้
ตกใจจังเลย ไม่ ตอนพูดว่าตกใจจังเลยอ่ะตอนนั้นยังไม่รู้ว่านาง ดักเสียงกลไว้แล้ว แบบเวลาโดนแกล้งผมจะทำเป็นแบบว่า แล้วไง เนี่ยพอตื่นขึ้นมาดูแบบกรี๊ดเลยอ่ะ
แล้วทำไมคุณไม่แกล้งหยาดอะไรอย่างงี้บ้าง
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้อง ไปไปเถอะ
ไปเถอะไปไกล
กลัวมากเลยอ่ะ
ถ้าเป็นหยาดต้องเป็นพี่น็อต
บอกเลยเล่นเรื่องนี้เหนื่อยมากเลยพี่
ทำไมอ่ะ
คือผู้ชายเรื่องนี้มีบอยใช่ไหมพี่น็อตพี่ตาแล้วก็มาตูมถึงจะไม่ใช่ผู้ชายก็เหอะ คือพอรวมกันนะปากน่ากลัวมากเหมือนเราเดินเข้าไปในวงอะไรสักอย่างอะที่แบบปากพร้อมจะทิ่มแทงตลอดเวลา อ้วนมั่งขาใหญ่ก้นใหญ่หัวเธอ
เซลลูไลท์ก็ทักนะ
นี่คนไม่รู้ว่าเป็นเซลลูไลท์นี่พูดรู้เลย ชมพู่ยังเงียบๆเลยเป็น ไม่บอกขาดหรอก
ปากอะดูนี่
ใช่ป่ะถ้าเราเป็นเราเงียบๆนะ
คุณโดนอย่างนี้แล้วคุณเอาคืนไหม
ไม่ไม่อย่าเป็นคนเรียบร้อยไง
จะมีแม่จะมีแม่มาคอยป้องกันลูก
อ๋อแม่อยู่ในกอง
ก็อย่าไปเล่นกับเขาสิเล่นเขาทำไม
เอาอย่างเงี้ยเหรอ
เนี่ยไปเล่นกับเขาเขาว่าเราอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
แม่ช่วยอะไรไม่ได้เลย
ต้องมาว่าลูกตัวเองแล้วคุณแกล้งแม่หยาดไหม
แกล้งดิแกล้ง
เอ้าทำไมเป็นคนแกล้ง
พี่แม่เคยเห็นแม่หยาดไหม แม่เป็นคนดุมาก
ใช่
ไม่มีใครกล้าแกล้งไม่มีใครกล้าเล่นด้วย
นับอะไรได้แกล้งแม่หยาดทิพย์
ไม่ได้แกล้งธรรมดานะ
ทำไม
ไล่แม่กลับบ้านด้วย
คุณทำไงอะ
ก็ก็พูดเหมือนเพื่อนนะฮะแม่อายุก็เท่ากันพอๆกันนะเขาก็มีศักดิ์เป็นแม่ไงแต่เราก็มองเขาเป็นเพื่อนไง
เอาบอกเพื่อน
แม่พูดมากลับบ้านไปไปไป
อย่างนี้เลยจริงแล้วแม่ว่าไง
ฉันไม่กลับ ไม่ไม่กลับไปอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆเพื่อนกันเพื่อนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้นะดิฉันพูดเลย เพราะว่าที่พ่อตาแม่ยายคุณตอนนี้คิดหนักมากเลย
ไอ้นั่นก็อีกแบบหนึ่งไงใช่ไหม อันนี้เป็นน้องเจอตั้งแต่เข้าวงการแรกๆเล่นเรื่องแรกกับผมเงี้ยก็เห็นแม่เขามาตลอดก็เล่นงานแม่ตั้งแต่เรื่องแรก
เล่นงาน
แม่หยาดง้อง่ายไงสมมติแกล้งหยาดเยอะแม่หยาดก็จะว่าสมมติผมแกล้งหยาดเนี่ยแม่หยาดก็จะด่าผมว่าผมอะไรเงี้ยผมบอกน่าแม่เดี๋ยวให้หมาแม่บอกโอเค
แม่รักหมา
แม่รักหมา
แม่เลี้ยงลูกเหมือนหมา
ไม่ใช่เลี้ยงหมาเหมือนลูก
อ๋ออ๋อเลี้ยงหมาเหมือนลูกอ๋อโอเคเลี้ยงหมาเหมือนลูกโทษโทษโทษ
เนี่ยพี่ดูดิ
นั่งอยู่เฉยๆอ่ะ
พี่ดูดิ
ที่คิมละเมออ่ะตอนโดนแกล้งคุณละเมอว่าอะไร
วันนั้นไม่ได้คุมโปง แล้วก็หลับไปแล้วก็อยู่สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วก็ละเมอว่าแบบ อย่าให้พี่บอยเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
อย่าให้พี่บอยเข้ามานะ กลัวจริงๆอะเนาะ
อยากให้คิมเนี่ยช่วยเล่าถึงเรื่องหัวเหม่งของบอยกับหยา
อะไรอ่ะ
หยาดเห็นป่ะเราบอกหยาดแล้วเนี่ยเราเป็นเพื่อนกันเห็นป่ะตั้งนี่เลย
เอ้าเมื่อกี้เรา shake hand กันแล้วไม่ใช่หรอ
คิมมาด้วยพี่ยังไม่เคยบอกว่าคิมก้นใหญ่เลยนะ
แล้วแล้วเรื่องเถิกสองคนนี้คืออะไร
วันนั้นไปถ่ายแล้วมันร้อนมากเลยค่ะแล้วทุกคนก็เหงื่อแตกเลย
ฮะ
แต่นางไม่ได้เหงื่อออกมาเป็นน้ำแบบนั้น
ไม่ใช่ขอต้องเราต้องแป๊บนึงขอนิยามรูปทรงหน้าผากของผมก่อนผมเนี่ยเป็นคนที่คิ้วอาจจะต่ำกว่าปกตินิดนึงเป็นคนที่แบบว่าอ่ะหน้าผากกว้างอย่างนี้
ผมสูง
อ่าทีนี้เวลาทีนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำผมต้องเปิดเปิดเปิดหน้าอย่างนี้ไง
ก็เลยต้องมี shading
มันก็มี shading บ้างช่วงนิดหน่อย
shading ก็ระบายสีดำๆอ่ะคุณผู้ชม
ก็คือเอาอายแชโดว์สีดำๆทาหัว
ทาหัวไว้
วันนั้นร้อนเหงื่อก็เลยไหลลงมาเป็นเหงื่อสีดำ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นนะคะพี่หยาดก็ต้องไหลเหมือนกัน
คือหยาดอ่ะหยาดหัวเป็นรูปหัวใจ
อ๋อมี
แล้วมันมันมีข้างนึงมันมันมันไม่เท่ากันก็คือเข้าใจเปล่า
ก็ผมก็ขึ้นอยู่นี่
คือผมเรา
ขึ้นไปหมดแล้ว
คือผมเราไม่เราไม่ได้ร่วงเหมือนผมนาย
ไม่ได้ร่วงเหมือนกันเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนนี้สองคนหัวล้านประชุมกันว่ะ
ไปทีมกันดิทีมเดียวกัน
เอ้ยทีมเดียวกันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มันมีฉากหนึ่งเล่นเกมที่ผมอะกับหยาดอะต้องเอาแอปเปิลเนี่ยนะ turn บนหัวอย่างงี้เดินอย่างงี้
อ๋อแล้วมาชนหัวกัน
เดินไป
คือแบบมันต้อง sweet มากพอแอปเปิลหล่นใช่ป่ะจมูกต้องอยู่ชิดกันงี้กำลัง sweet พอจมูกชนกันปุ๊บหยาดก็เหลือบไปเห็นบนหน้าผากบอยคือสีดำอ่ะจากหัวหยาดติดอยู่กลางเป็นก้อนเนี้ย
แล้วหัวหยาดมีอะไรสีดำติดปะ
ไม่มี
มีมี
เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าหัวของบอยมันสูงมากเลยไปติด
เลย เลยเลยไปติดทุกคนแทนโอเค
ได้
เปลี่ยนที่ได้ละหมดละเรื่องนี้โอเค
มานี่ดีกว่าได้ข่าวว่ามีการเมาส์กันในกองนะฮะว่าช่วงหลังนี้พระเอกของเราเนี่ยกำลัง in love กันอยู่
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
ก็แค่แบบว่ายิ้มไม่หุบแค่นั้นแหละ
เหรอเหรอถึงจะเหนื่อยจะร้อนหัวจะดำแบกคุณหนักเลยเขาไม่มีบ่นอะไรเลย
นางอาจจะเล่นกับวันใหม่มาอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบว่า happy
happy เนี่ย
สรุปว่าใครอ่ะ
เอามาอย่างนี้เลยเหรอ
เอาให้บอกมาละ
เอาบอกเลยเจ๊
เอาบอกไปแล้วนี่ในข่าวบันเทิงพูดไปแล้ว
จริงเหรอ
โอ้ยนี่นะนี่นะจะบอกเลยนะ
ก็ถ้าพูดในข่าวบันเทิงแล้วก็พูดในรายการสาม
ได้นี่ได้เออโชว์รูปอะไรเรียบร้อยเลย
เหรอ
เคยเห็นไหมเคยเห็นอาการเขาไหมเคยเห็นอาการเขาในกองเขาเป็นไงโทรศัพท์มีแอบไปไหมแบบเฮ้ยเฮ้ยอะไรอย่างงี้มีไหม
มีการรับโทรศัพท์ด้วยเสียงสองไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราก็ดูเนี่ย
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เป็นเพื่อนกันครับผม
อ๋อเป็นเพื่อนกัน
ทำไมต้องเสียงเบา
สงบสยบเคลื่อนไหว
นี่ไง เห็นไหม เห็นไหม
ยังเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรครับผม
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพัฒนาได้
ดูดิหูแดงมากเลยอะ น่าสงสาร
ไม่อันนี้อยากรู้ว่าที่ที่ที่
ใช้พีทีคนเดียวกันนะ
ไม่ถามเลยนี่นี่นี่
ช่วงนี้ก็ช่วงนี้งานเยอะครับผมไม่ค่อยได้เจอ
อะไรนะ
งานเยอะงานเยอะไม่ค่อยได้เจอกัน
คุณอย่าลืมนะนี่ผมเป็นรายแรกแค่รายแรกนะ นี่ผมแค่คนแรกนะ
จะบอกเลยนะ รายแรกและรายสุดท้ายคนอื่นไม่ถามเลยเลย คนนี้รู้แล้วรู้แล้วไม่ถามแล้วนี่ถามคุณคุณแหละเรื่องเดียวเลย
อ่ะเป็นยังไงของเรา
อ่ะได้เวลารายการกลับมาแล้ว เป็นยังไงของคุณ ฮะ
แหม
ซับหน้าเลยไหมครับเหงื่อเต็ม
ไปรู้จักกันได้ยังไงสาวแอร์โฮสเตสคนนั้น
เรื่องมันยาวก็ตามข่าวดูย้อนหลังเอาแล้วกัน
เหรอ
อยู่ย้อนหลังเอา
ไปเจอกันได้ไงนะ
เจอร้านกาแฟน้องก็ถ่ายรูปแล้วก็แท็กมาแล้วก็เลยเขาขายของในจีก็เลยไปซื้อซื้อรู้จักกันพอรู้จักกันรู้จักมานานเข้า
โอเค เนี่ยโอเคนี่ไงไม่เห็นมีอะไรเลยไม่เห็นมีอะไรเลยเออทำไมทำไมอ้ำอึ้ง
เทคป่ะ
เออรู้จัก
ก็นี่ไงทำคอนเสิร์ตด้วยกันก็เลยรู้จักกันก็เลยเป็นเพื่อนกันไม่มีอะไรครับผม
ผิดตรงไหน
กี่ปีแล้ว
ประมาณปีหนึ่งรู้จักรู้จักประมาณสี่ปี
เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้คุณก็รู้จักแฟนเก่าเขาไปเยี่ยมไปเจอกันอะไรอย่างนี้เลย
ก็เราก็ไม่คิดว่าจะมามีวันนี้ได้ครับ
ก็คิดว่าเป็นเพื่อน
ก็คิดว่าเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนไปเรื่อยวันหนึ่งเขาเลิกกับแฟนเราก็เลิกกับคนที่เราอยากคุยด้วยนะเขาไม่คุยกับเราแล้วอะไรเงี้ยเราก็ได้มาคุยกับคนนี้พอดี
ทิชชู่เช็ดน้ำตาหน่อยฮะ
ไม่ต้องหรอก
ไม่มีแล้วฮะ
มันน้ำตามันไม่มีจะหยดแล้ว
น้ำตาจระเข้คุณได้ยินไหม
แล้ว
คุยกับคุณมาก็เลยรู้สึกว่า
มันใช่
รู้สึกว่ามันใช่ก็เลยลองคบกันดู
โอเค
แล้วความประทับใจที่มีต่อเขามันคืออะไร
เขาน่ารักครับเขาเป็นคนนิสัยดีแล้วก็เป็นคนที่แบบจริงใจแล้วก็ตูดเล็กฮะ
ตูดเล็ก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อ๋อเห็นคิมเบอร์ลี่นั่งเหงา
กลัวกลัวจะหายไป
พลาดไปซะหน่อย
แล้วนี่เราก็ขยายกิจกรรมกิจการทำธุรกิจอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่ก็ทำเยอะแยะมากมายครับผมก็มีกอริลลาเจลเนาะขายตามร้านขายยาแล้วครับ
ที่ดมแล้วก็เป็นลมไป
ไม่เป็นลมดิ
ใส่แล้วใส่ตาแล้วกลัวมาก
ดมแล้วก็สดชื่นใช้นวดก็หายปวดหายเมื่อยมามามกัดแล้วนี่ตอนนี้มีตัวใหม่ทำพอสารสกัดเมื่อก่อนทำสารสกัดพริกใช่ไหมครับตอนนี้มาสกัดแก่นตะวัน แก่นตะวันเป็นพืชที่แบบว่ามี อินูลินเยอะอินูลินก็คือไฟเบอร์ใยอาหารที่ทานเข้าไปแล้วก็ช่วยในเรื่องของระบบขับถ่าย
ทำไมมาคิดมาทำเกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรอ่ะ
เรื่องสุขภาพเป็นเทรนด์ใหม่ของของยุคยุคสมัยนี้ครับทุกคนสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วตัวนี้จริงๆอ่ะมีผลการทดสอบจากต่างประเทศเยอะแยะมากมายว่ามีประโยชน์
มันช่วยอะไรมั่งนะ
ช่วยระบบขับถ่ายชัดเจนเลยแล้วก็มีพรีไบโอติกซึ่งเป็นอาหารของแบคทีเรียที่ชื่อโปรไบโอติกที่อยู่ในลำไส้
หัวเราะอะไรอีบอย
เดี๋ยวให้พี่น็อตพูด
คิดอะไรคิดอะไรได้
อะไรเมาอะไร
คิดอะไรได้
ผมบอกว่าเดี๋ยวนี้คือพี่น็อตแบบกลายเป็นเซลล์ขายของไปแล้ว เวลาที่เขาพูดเรื่องขายของเขาจะแบบว่าแบบเป็นอีกคนหนึ่งเลย
ทำไมต้องทำเยอะแยะขนาดนี้ทำไมจะสร้างเรือนหอแต่งงานเหรอ
ข้อที่หนึ่งคือชอบครับชอบก่อนชอบทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยข้อที่สองก็คงจะต้องมองเรื่องของ อนาคตเอาไว้ครับเราก็อยากมีหลักหลักประกันที่มั่นคงในชีวิต
ขายที่ไหนคะวางขายหรือยังคะ
ตอนนี้ก็ตามร้านขายยาครับแก่นตะวันนี่มีที่เฮลอัพนะครับร้อยกว่าสาขา
ค่ะ
ทั่วประเทศนะครับแล้วก็กำลังขยายตลาดอยู่เรื่อยๆครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มเลยเพิ่งเริ่มได้สองเดือน
เครื่องสำอางเครื่องสำอาง
เครื่องสำอางตัวนั้นมันเป็นนำเข้าจากเกาหลีแต่ว่าอันนี้ขายออนไลน์เล่นๆขำๆไม่มีอะไร
แต่ไอ้เจลกอริลล่าคุณเห็นว่าไปขายเมืองนอกแล้วนี่
กอริลล่าเจลก็มีตอนนี้ก็มีร้านขายยาทั่วประเทศนะครับแล้วก็จะมีมีไปที่เมืองจีนด้วยมีมาเลมีเยอรมันมีเกาหลีอย่างเงี้ยก็ส่งไปครับเดี๋ยวเราส่งรองเท้าไปด้วยฮะ
ขอบคุณครับผมซุปเปอร์ก้า
ใช่
อ๋อเธอเธอขอโทษขอโทษขอโทษโอเคขอโทษขอโทษจัดให้
ส่งยังไม่ได้เลยจะพูดไป
ก็ช่วงนี้ไม่ว่างจะมาส่งรองเท้าอะไรเราต้องรับส่ง
ความรักของคิมตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
แม่แม่แม่เวลามันไปไม่เป็นนะ
แกอย่ามาแย่งงานฉันอ่ะความรักของคิมตอนนี้
ตอบสิเขาถามแล้ว
เออสิยังไงล่าสุดเห็นในไอจีไปทำอะไรกันมา
โอ้โหแหมคนเรื่องคนอื่นแล้วซักใหญ่เลยนะ
เออ
ไปเยี่ยมไปเยี่ยมบ้านเขาค่ะ
ขึ้นเหนือขึ้นเหนือ
ใช่อากาศดีค่ะ
detail หน่อยดิ
ลำปางหนาวไหมลำปางหนาวไหม
ลำปางไม่หนาวค่ะแล้วขึ้นไปบนดอย
ก็ถึงจะ
ถ่ายรูปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่หยาดล่ะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแต่ยังดีอยู่นะ ไม่ทะเลาะอะไรกันแล้วนะ
ไม่ทะเลาะค่ะก็ก็ปกติค่ะ
ปกติแล้วนะเออเวลามาพูดถึงเรื่องของคนรักหรือทำไมมันอึก
ทำไมไม่กล้าพูดเอาดูหยาดเอาหยาดตาหยาดแล้วเราต้องกล้า
มีไหมมีคนคุยกันอะไรอย่างงี้
เป็นยังไง
หนูมีไหม
มี
เฮ้ย
เหรอเหรอคุณรู้ได้ไง
แอบดู
อ๋อเหรอ
แรกนะเราอ่ะ
อ๋อคุณแอบดูโทรศัพท์
คือพี่น็อตเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยสมมติว่าใครเล่นเรียนอยู่ใช่ไหมพี่น็อตจะแบบโผล่มาเหมือนจูออนเอาเอาเอาหัวมาพาดไหล่อย่างเงี้ยไอ้คุยกับใครวะคุยอะไรวะ
เหรอ
เออดูหน่อย
ชอบไปฟ้องแม่
สืบสืบ
สืบสืบ
ฟังแล้วไม่ใช่
ชอบสืบชอบสืบ
ชอบดูชอบชอบยุ่งเรื่องชาวบ้าน
สรุปก็คือมีผู้ชายคุยบ้าง
นี่เขาถามเราปะ
ฮะแม่จะพูดได้เราพูดได้เราเป็นเสียงในใจได้แล้วเราเขาไม่ตอบเราก็พากให้เขาได้
ช่วงนี้ก็ดูดูอยู่ค่ะ
อะไร
ช่วงนี้ดูดูอยู่ค่ะก็คุยกันทุกวันค่ะคุณแม่รับรู้แล้วค่ะ
เป็นคนในหรือคนนอก
ในนอกนอก
นอกวงการ
แล้วคุยกันมานานยังคะ
ก็เกือบเกือบปีแล้ว
แล้วแม่ชอบไหมแม่ชอบไหม
แม่ก็ดูดูอยู่อะค่ะ
แต่ว่าเขาชอบหมานะ
โอ้แม่รักเลยค่ะ
นี่แค่แอบดูโทรศัพท์สองวินี่ได้ข้อมูล
ได้ขนาดนี้เราหมดคำถามกับหยาดทิพย์แล้วนะคะเพราะเราได้คำตอบแบบชัดเจนแล้วทุกอย่าง
อ่ะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยหยาดเขาก็ไปหันไปทำไร่ทำสวนนะคือยังไงอะ feel ไหน
ไปทำกับใครทำกับใคร
ก็พี่เขานั่นแหละค่ะ
ไม่จะบอกก่อนว่าคำตอบทั้งหมดอย่าไปฟังพี่น็อตนะ มั่วมากจริงๆก็ไปทำสวนทำไร่เพราะว่าไปซื้อที่ค่ะเป็นไร่ผลไม้อะค่ะปลูกหลายๆอย่างที่ตรงเพชรบุรีค่ะ
อยู่
ตรง
ถนนเพชรบุรี
จังหวัด
จังหวัดนะ
เป็นแฟนพี่นี่คงเหนื่อยเหมือนกันเนาะ เขาบินไปทำงานหรือบินหนีพี่
น่าจะหนีว่ะ
เฮ้ยอันนี้ดี
โอ้ยเหนื่อย
ตกลงเราไม่ได้อะไรเกี่ยวกับละครเลยนะคะ
ก็ดูดิขนาดว่านอกละครสนุกขนาดนี้ในละครจะสนุกขนาดไหน
ครับผม
ตายแล้ว
ดีมากครับ
มันมีสาระเอาตอนนี้นะคะ
เราก็เป็นตัวตัวในละครเราก็มานั่งตรงนี้ให้เห็นกันเต็มๆเนอะจริงๆในละครจะสนุกกว่านี้อีกมากมาย
อ๋อโอเค
ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะเรื่องนี้คิมก็ได้ทำอะไรมากมายมีทั้งคิ้วหายเป็นนิโก้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สนุกดีแล้วก็กำลังเข้มข้นนะคะ
ข้างนอกจอเราอาจจะดูไม่ไม่ทุ่มเทเนาะ
เฮ้ย
ดูแบบตลกตลกไปเรื่อยๆแต่ว่าเราตั้งใจเล่นมากเรื่องนี้นะคะคือได้พลิกบทบาทแต่ละคนได้ได้เล่นอะไรที่ใหม่ๆ
เราสนิทสนมกันแบบนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเวลาในละครเนี่ยเราก็สามารถที่จะเล่นกันอย่างได้เต็มที่ได้นะฮะละครเราสนุกมากครับ
หลังจากวันนี้เดี๋ยวเลิกคบกันแล้ว
ครับผม
ก็เป็นเป็นละครที่ค่อนข้างครบรสนะฮะแกนหลักก็จะเป็น action comedy แต่ก็จะมีเรื่องของการสอบสวนมีเรื่องผีมีเรื่องของการแฉเบื้องหลังในวงการมายาอะไรเงี้ยก็ ดูแล้วก็น่าติดตามก็ฝากด้วยครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาร่วมแซบแซบมากค่ะขอบพระคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าค่ะมีเด็กๆมาบุกสตูอีกแล้วนะคะจะน่ารักขนาดไหนนะคะห้ามพลาดค่ะสักครู่เดียวค่ะ